ฟื้นแล้วเหรอไอ้ไพร ปล่อยให้ข้ารอซะนานเลยนะ
เองมีอะไรกับข้า ถึงขนาดยอมไว้ชีวิต เพราะอะไรให้เหม
เองยังตายไม่ได้หรอก เพราะมันจะสบายเกินไป ถ้าเองจะตาย เองต้องตายไปพร้อมกับความจริงที่มันทุกข์ทรมานแสนสาหัส
หมายความว่าไง
ความจริงยังไงล่ะ ความจริงที่เองอยากรู้มาตลอด แต่เองไม่มีวันได้รู้ ถ้าข้าไม่เปิดปากบอกเอง
มีเรื่องอะไรอีกล่ะเสือเหม
พี่เห็นแม่งไม่ซื่อขี้โกงนี่หว่า
เออว่ะ
ไพร เอ็งมีของดีอะไรวะถึงได้ฟันแทงไม่เข้า
ข้าไม่รู้เหมือนกันนะ เมื่อไม่กี่วันก่อน อาจารย์เรียกข้าไปฝังพญาสมิงเหล็ก แกบอกว่าจะฟันแทงไม่เข้า วันนี้ข้าเพิ่งแจ้งแก่ใจเนี่ย
พญาสมิงเหล็ก หรือว่ารางวัลที่อาจารย์จะมอบให้วันนี้ ก็คือพญาสมิงเหล็ก
เอาละ ทุกคนที่ชนะในการต่อสู้ในวันนี้ จะได้รับรางวัลจากข้า ไอ้เหม วันนี้เองเป็นผู้ชนะ แม้ว่าวิธีการที่เองชนะไอ้ไพร จะเป็นวิธีการที่ไร้คุณธรรม ขี้โกงเพื่อให้ตัวเองชนะ แต่ข้าอาจารย์ทองสุข ได้ลั่นวาจาไว้แล้ว ว่าถ้าใครชนะก็จะได้รางวัลจากข้าโดยไม่ได้ตั้งข้อแม้ใดๆไว้ ก็ต้องเป็นไปตามนั้น เหมมารับรางวัลก็เองไป
ครับอาจารย์
พระ
ใช่ ข้าสั่งสอนลูกศิษย์ทุกคนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม เพื่อจะได้เป็นลูกผู้ชายที่สมบูรณ์ พระที่ข้ามอบให้เนี่ย หวังว่าจะคอยเตือนสติเองให้เดินในทางที่ถูกนะเหม
ก็ให้
เฮ้ยไอ้เหมรางวัลของเองมาให้ข้าทำไม
เก็บไว้เถอะ
น้ำใจเองช่างประเสริฐนักไอ้เหมเพื่อนรัก
ไอ้อาจารย์ชั่ว ไม่เคยมอบของวิเศษอะไรให้ข้า เอะอะก็ให้แต่ไอ้ไพร ลำเอียงออกนอกหน้า ต่อไปนี้ กูจะไม่ถือว่ามึงเป็นอาจารย์กูอีกต่อไปไอ้ทองสุข
หยุด ไอ้ดำ มอบตัวซะ เอ็งมันชั่วช้าข้าได้แม้ทั้งพระสงฆ์องค์เจ้า
มันพยายามทำลายอาคมของข้า มันถึงมีจุดจบแบบนั้น
ไป มอบตัวซะ ไม่งั้นผมยิง
ก็ยิงมาเลยสิ
ถอนก่อนถอนกำลังก่อน
ข้าชื่อเหม ท่านผู้เก่งกาจ โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะ
ความชั่วร้ายกำลังมาถึง อย่างที่คำอินมาทำนายไว้แล้วสินะ
เฮ้ย ไอ้เหม ฝีมือเองดีขึ้นเยอะเลยนะ เองแอบไปซ้อมที่ไหนวะบอกข้าบ้างสิ
ไม่ต้องห่วง ถ้าข้าฝึกสำเร็จเมื่อไหร่ เองได้เห็นเป็นคนแรกแน่
ไอ้ไพรเพื่อนรัก
พี่ไพครับพี่ไพ
อ่ะมีอะไร
อาจารย์เรียกพี่ไปพบครับ
ไปไอ้เหม
ไม่ได้ครับพี่อาจารย์กำชับให้พี่ไปคนเดียว
เอาเหรอ งั้นข้าไปก่อน ไปครับ
นี่กิน กิน เข้าไปจะได้โตไวๆนะ
เห็นเด็กๆบอกว่าอาจารย์เรียกข้า
ข้ามีธุระจะวานเองหน่อยนึง เองจงเดินทางไปหาคำอินเพื่อนรักของข้า แล้วมอบของทั้งหมดในย่ามใบนี้ให้มันเก็บรักษาไว้ ของทั้งหมดนี้ จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเองในวันข้างหน้า เข้าใจไหมไพร
ของพวกนี้ทำไมอาจารย์ไม่เก็บไว้เอง ทำไมถึงให้พ่อเฒ่าคำอินเก็บไว้แทนล่ะ
ทุกอย่างฟ้าได้ลิขิตไว้แล้ว มันเป็นชะตาที่เองหรือข้าก็ไม่สามารถฝืนได้ วันข้างหน้าเองจะเข้าใจทุกอย่าง
เอ้าพี่ไพร นั่นห่ออะไรจ๊ะ
ของอาจารย์นะ
แล้วพี่จะเอาทิ้งไหมเดี๋ยวฉันเอาไปทิ้งให้จ้ะ
เฮ้ยไม่ได้ทิ้ง อาจารย์ฝากให้ข้าเนี่ยเอาไปให้พ่อเฒ่าคำอินที่หมู่บ้าน ข้าไปละจะรีบไปรีบกลับ
จ้ะพี่
เองก็วันๆอย่าดูแต่ควาย ช่วงข้าไม่อยู่ฝากดูแลอาจารย์ด้วย
ได้จ้ะพี่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะฉันจะดูแลอาจารย์ให้เป็นอย่างดีเลยจ้ะ
เออ